อ่าอยากให้สุคนสุคนล่ะครับผมพี่ลาก็ได้
เนี่ย
ครับอยากให้อีพ่ออีแม่อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ห่วยปาดผู้จิได้ยืนอยู่ซื่อๆก็ได้แม่
สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับผม ว่ามันเสียงเซี่ยวเซี่ยวอีหยัง
อ่า
น้องหญิงมาแจก
อ่ะทางนี้หน่อยดิเอาเอาเอา
กระเป๋าถุง อึบ
น่ะเห็นว่ามันสิง้อไปหาเลยดิ
อึบ อึบ
เออ เอามาฝั่งนี้ด้วย
ยิงเอามานี่ปะนะ
ครับมาฝั่งพี่น้ำพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ทั้งปีเพิ่นกระถาอีหลาอยู่เด้เออ
พูดได้ละวะ
นั่นเห็นว่าก็ไปหาแต่ผู้เดียวแต่ละเฮ้ย อืม
อุ้ย
อะไรอ๋อเดี๋ยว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 มาพี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไม่เข้าไปง่ายหรอกโอเคอยู่อยู่เออมาตั้งพีน้ำไก่เบิดไป
ฟังทั้งคุณปะเนี่ย คุณนะครับ
อ่า อย่าไปไก่เลยเด้แล้วหนึ่งภาษาใส่กระเป๋าก็ถือยีหลาหน่อยคีกลงหันแล้วโอ้ย อ่าเหลืออีกหนึ่งใบ ครับ
โอ้
เอาอันนั้นโอ้เอาไผเอามันเลยบาทนี้ อ่า
เอาบาท เอามุมกว้างๆเลยล่ะครับ
เอาตี โดนๆเจ้าพ่อครับลุงอิง อ่าอ่าอยู่ในคอพี่หมอนตัวนี้พิเศษ ครับไผน้อสิได้น้อเนาะ อ่าเขาเขาก็ต้องให้ดอกเขาเอาลงไปใส่เงินออกไป ให้ให้ลงไปใส่เงินทั้งหนารถปะ เอออุ้ยเพราะว่าหยอกหยอก
บรรยากาศยามแลงพี่น้องครับ
ไม่เอาไม่เอา
กิจวัตรประจำวัน
อ่ะต่อจากนี้นะครับเราจะส่ง
อ่ะ
เสียงนะครับไปทางด้านกองอำนวยการนะครับเราจะยุติเสียงบนเวทีไว้สามทุ่มจะพอกันนะครับเพื่อที่จะประกอบพิธี
ครับ ครับผม
ทรงสรีระนะครับของพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครู่ ขึ้นสู่นิพพานนะครับเพราะฉะนั้นศิษยานุศิษย์ทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมงานวันนี้ก็กราบเรียนเชิญได้เลยนะครับพูดไปสู่ เมนนะครับอยู่ที่สรีระของพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อบรรยูนะครับร่วมกันช่วงนี้นะครับ ทางเวทีเราขออนุญาตยุติการใช้เสียงเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
พอกันสามทุ่มพุ่นละพี่น้องบัดนี้ โอ้ ท่านได้เบิดอยู่ นี่นะคนพี่น้อง คนมาถ่าสับลาบอยู่ คนน่ะหัวหน้าใหญ่เขายืนอยู่ไกลพุ่น หัวหน้าใหญ่อะ โอ้บาดผู้ใดสิได้บัดนี้ ใครจะเป็นผู้โชคดี ปึ๊บ ปึ๊บ พ่อครับผมเอานี่แหละ <laughs> โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ ชมบรรยากาศครับพี่น้อง
ตัวจริงรอกว่าในคลิป
แหมตัวจริงรอก็ได้คลิปแล้วอ่ะ นี่พี่น้องครับ โอ้คนหลายแล้ว คนมาหลายแล้วครับแต่ว่าศาสตร์เต็มแต่เว้นๆครับพี่น้อง คนไหนต้นเล่า ไปเก็บบรรยากาศ ระยะใกล้ชิด สนิทเหมือนแฟน คนนะ ให้ละบ่นี่เป็นท้องร่วง ได้ยินข่าวว่าท้องร่วง หัวแรงล่ำสังท่องงอปลาครับพี่น้องครับฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์รับบทแทนพระเอกวัดศิวดลคือเก่านั่นล่ะคือเก่านั่นล่ะ เป็นพระสังเพิ่นว่าเป็นพระสังให้แน่ พี่ปอว่าพระเอกวัดเพิ่นสิไปธุระหลังจากคอนเสิร์ตแล้ว โอ้โอ้โอ้ ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์เลยสิได้รับบทแทน นะ คือเก่าคือเดิมนั่นแหละครับพี่น้อง คนนะบรรยากาศหน้าเวทีกะ ตอนนี้กำลัง คลึกครื้นครับกำลังคลึกครื้น ตกแรงมากนะครับอีกจังไรเพิ่นก็สิทำพิธีเด้อครับพี่น้อง ทำพิธี ก่อน พอเขาก็ถ่าจะเข้านะครับผม เบิ่งชมบรรยากาศไปนำ จากฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ โอ้คนน่ะ ตอนนี้น้องอิงก็ยัง อยู่กับแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่หน้าเวทีอยู่นะครับพี่น้องครับ กับพี่หมอนอิงนะครับพ่อหลอด ปึ๊บ
เพื่อล่อล่อลูกสาวลง
ครับ
ล่อล่อลูกสาวลงก็ได้
บ่บ่ลงง่ายดอกเพิ่นอยู่กับแฟนคลับ เอฟ ซี โดนเติบอยู่
ร้อยเอก
ครับพ่อ
ผมฝากเอ่อฝากกันนี่ไว้ให้เลยเด้อ
อันไหนพ่อ
อยู่หลังเวทีอยู่ในเต็นท์
ฝากอีหยังพ่อ
อ่าของฝาก
ของฝากบ่ ครับผม
เขากระทักมาบอกทักใน
อืม
กลุ่มเฟซอยู่
บ่ครับ
นะ เขาไปฝากไว้ให้แล้ว
อืม ครับผม โอ้ได้ยินเสียงร้องเพลงแล้วบัดนี้พุ่นน่ะ ร้องเพลงแล้วบัดนี้
ไปยืนเดียวบ่ได้เด้อน่ะคือสิอยู่แค่นี้แหละน้อยเอก ผู้สาวคือสิอยู่แค่นี้แหละ
ครับผม <laughs>
<laughs> ว่าขนาดเขายืนยังยังอยู่แค่นี้นึง
ผมคุยกับแฟนคลับ
บ่อยู่นี่
เอฟซี
บ่ไปโดนเกรงใจเขา
ครับ ครับผม ทีมไลฟ์สดเฮาก็ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพร้อมครับผ่านอ่าทางเพจนะครับผู้ใดซื้อบัตรกลุ่มปิด ก็ไปพ้อกันใน กลุ่มปิดกันแล้วกันนะครับผม นะครับมึงพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮามาหลายแล้วครับพี่น้องพุ่นน่ะเรื่องแน่นแล้วครับอยู่ในตลาดปารีมาซื้อข้าวซื้อของกินข้าวกินปลา กินน้ำกินทา มื้อแลงเฮาก็สิได้พ้อกันนะครับม่วนซื่นโฮแซวกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เนี่ย นำทีมโดย หัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานบอสโจยมนินทร์นะครับ นะครับ มื้อนี้ก็อยู่บ้านหนองปลือครับ อย่าลืมครับพี่น้องครับมาม่วนมาซื้อยืนซื้อกันจังหวัดสระแก้วนะครับผม โอ้ หลายแห่ง กำลังลังมากกับหลายพี่น้องครับ เบิ่งภาพชัดๆครับ บ่ได้แล้วง่ายดอกเพิ่นนั่นนะ กิจวัตรประจำวันเพิ่นครับพี่น้องฮอดดี้ทวีศักดิ์บ่ค่อยได้มาถ่ายหรอกครับพี่น้องครับ บ่ค่อยได้มาถ่ายบ่ค่อยอันนี้ซุมื้อนี้นอนครับบางบางเทื่อปกตินี่นอนแล้วส่ำนี้ ตื่นขึ้นมาก็แต่งหน้าแต่งหยัง มื้อนี้ได้ยินเสียงเขาเจ้าแซวๆก็เลยได้มาถ่ายนำหมู่เทิงนอนอิ่มนำพร้อมนะครับมื้อนี้ นอนอิ่มนำพร้อมเมื่อคืนนี้เลิกเร็วนะครับเลิกเที่ยงคืน ฮอดดี้ออกมาก็มานอนอยู่ปั๊มพีที แล้วก็ตื่นนอนอิ่มแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ขับรถมาต่อนะครับมาฮอดก็ได้พักผ่อนหลาย เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฮอดดี้ทวีศักดิ์ศิลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าภาพ ภาพพี่น้องว่าเบิ่งภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักเนี่ยมันแรงนะครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง น้องฮักแพงนะครับแล้วก็พระเอกนางเอก ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนก็แล้วกันครับมาเบิ่งมาม่วนมาซื่นนำกัน ไปแล้วครับผมพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ